อ๋อหัวหน้ารถหยุดทำไม เสียงมันออดแอดออดแอด สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับเรามาอยู่กับหัวหน้าโจ๊กกันเย็นๆนะฮะโอ้เมื่อกี้โดนแกล้งครับ เอ๊ะ ฝุ่นกุ้มเลย โอ้เฮ้ยจะลุ่มเลยเมื่อกี้น่ะตกใจหมด ไอ้อาจารย์วี โอ้ ว่ามันดังแอดแอดตัวไหน พักเครื่องพักมือพักมือก่อน
โอ้
พอแกกลับบ้านแล้ว
อยากไปที่อื่นแล้ว
อยากไปที่อื่นแล้วก็ได้จอยว่า โอ้เดี๋ยวอีก2 วันก็เสร็จแล้ว ไม่น่าจะนานโอ้
มันออกไปเนี่ย
มันหมดไหมล่ะอ๋อแค่นั้นมันก็ออกเหมือนกันดันไปเรื่อยแหละ ไอ้ตาตาอัดจระบีให้หน่อยครับ
ฉีดยาครับ
ฉีดยานิดนึง เจ้าแคท ปวดเมื่อยแล้วครับต้องฉีดยาครับ
ป้อนข้าวต้มครับ
ต้องฉีดยาเข้าไป ตามเส้นของมันนะฮะไม่งั้นมันก็จะ ยืดเส้นยืดสายไม่ค่อยออก นึกว่า หัวหน้ารถอยู่คนเดียวที่ไหนได้เขามีคนมาคอยให้กำลังใจเหมือนกันนะฮะ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ฝุ่น อย่างนี้ก็ อย่างนี้หัวหน้าจอยไม่ใช่จะเกลี่ยให้มันเท่ากันเนี่ย นี่ก็เกลี่ยให้มันเท่ากันดิอย่างนั้น
ใช่
มันต้องอย่างนั้นแหละไม่งั้นมันก็ ดูเป็นสองพักแต่ว่าเหมือนว่าถ้าว่าเหมือนหัวหน้าจอยว่าถ้าทำเป็นสองพักจะสวย เนี่ย ถ้าทำเป็นสองพักอ่ะก็สวย
ไม่ถ้าสองพักมันต้องตัดลงกว่านี้อีกตัดเสมอท่อนั่นแหละ เสมอปากท่อ
ปากท่อ เสมอปากท่อปากท่อตรงนู้นนะถ้าทำเป็นสองพักแต่ว่า โครงการเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับก็ให้แค่ปัดๆเฉยๆให้มันดูดีเฉยๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าทำเหมือนสระหลวงดึง slope จนสวยงามตัวนี้เป็น ปัดๆเพื่อความ ดูดีฮะ
สวยงามต้องไปดูสายสิบครับคอยดูสายสิบ
ตัวสายซิปดึง slope อ๋อ เดี๋ยวรอดู ตัวสายสิบคุณนายจอยว่าตัวนั้นเป็นสระดึง slope นะครับตัวนั้น เดี๋ยวรอดูกันว่าสระสายสิบเนี่ย การดึง slope กับการดึงไม่ดึง slope เป็นยังไงนะ
ตัวนี้ธรรมดา เขาไม่เอาดินขึ้นข้างด้วย
อ๋อ
บ้านเราอยู่ในโจทย์ข้างนะ
นี่ แต่เนี้ย
ล้วงเลยไส้ในอย่างเดียว
แต่มันยังว่าเลยเนาะ ทำล้วงไส้ในอย่างเดียวก็มันก็ดูแบบ แต่ว่าและอยู่ที่เฮียสั่งครับให้เฮียแกสั่งบอกว่าทำให้มันดูดีหน่อยสวยหน่อยเอาชื่อเสียงไว้ก่อน ก็เผื่อที่จะได้ โครงการต่อๆไปนะมันก็อยู่ที่ผลงานครับ เป็นไงตาต้าไส้ในโอ้ มันดังตัวไหน
นี่ตัวโครง
มันเริ่มหายแล้ว เริ่มหายแล้วตัวนี้เลย นั่นแหละ นั่นแหละ เกรดหอยอันนี้ใครนี่แหละ อะไร
ไม่เข้าเหรอ
เดี๋ยวนั่นแค่นั้นแหละ
เข้าข้าง
ปิ้งต้องเอายกอันนี้กระบาลนี่หัวทำไมไอ้เบอร์12เนี่ยน่ะเบอร์14เนี่ย เอาหัวใหม่มา ปัดเลยดิ
พอแล้ว
เข้าแล้ว อัดเข้าแล้วนั่นแหละพอแล้วถ้ามันปิ้นนะแค่นั้นออกพอแล้ว
อันนี้ออกตรงนี้นะ
แล้วตัวบนล่ะ ตัวบนสองอัน พอไหม พอยัง โอ้อันนู้นเฟืองสวิง หมดแล้วหมดพอดีเลยครับ
ลองดูไม่ใส่จระบี้
หมดแล้ว
ได้เลย ก็ใส่ก็มาขนาดนั้นก็ใส่เข้ามา เดี๋ยวมาดิ เรื่องอะไรอ่ะ
มันเริ่มมีเยิ้มๆหน่อยๆ เมื่อกี้มีไอ้นั่นไอ้ฮีงอ่ะ ตัวเดียวอ่ะสาลูกนี่มีฮีงกับไอ้นั่นตัวเดียว ปลาไหล มีฮีงกับปลาไหลตัวเดียวโอ้
มาแล้วหมดเงินหมด ลมมันออกไงเวลาเราบีบมันไม่มีแรง
เราลองล้างให้มันสะอาดทำให้มันสะอาด
ของเราคงคุย
อ๋อของเราคุย
ด้วยล้างสะอาด
เอาเจ๊กลับบ้านแล้วเหรอ
เราระดับนี้
มันต้องเกลี่ยให้เสมอกันอ่ะ แต่ว่าอันนี้เราทำที่ยืนก่อน ทำที่ยืนแมคโครก่อน ยืนแล้วก็ค่อย เกลี่ย ร่มก็ไม่ได้เอามา โอ้ฟันหมดไวมากครับ ฟันมันหมดไวมากเลย โอ้ยตะลุ่มเลยครับ ว่าช่วงรถวิ่งนี่มันฝุ่นนะ ย้อนแสงครับพี่น้องเพราะว่าอยู่ฝั่งโน้นก็อยู่ข้างหลังนะครับ ก็เลยอาจจะย้อนแสงหน่อยๆ โอ้ตรงนี้มีตอครับ ตรงนี้มีตอ2 3 4อันนะติดกอดติดกันเลย เอาฝังเลยหัวหน้าจรอยเอาทำไมติดอย่างนั้นล่ะ อ้าว โอ้อ้าวดีเหมือนกัน อึ๊บเอาเจอแล้วครับเอ้ยงัดเลยเหรอโอ้มันจะออกแล้วนะจรอย ไม่ใช่ธรรมดานะ นี่ครับขนาดเจ้ายักษ์ใหญ่นี่ยังต้องขุดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะงัดอันง่ายๆนะเป็นตอกระถินรกอ้าวขุดหน่อยเดียวครับ แม่ คุ้มเลย อึ๊บ โอ้โหตัวนั้นมี รังแตนด้วยเหรอ โอ้ตรงนี้ก็รังแตนครับอันตรายครับ แตนบินวุ่นเลยฮะ ต้นไม้ต้นนี้ก็มีแตนนะพี่น้องแตนลามทั้งนั้นเลย อันตรายครับ นี่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ดูครับ ดูหัวหน้าจรอยก่อนนะฮะ ตอนเย็นๆครับมาเป็นเพื่อน พอได้คุยพอได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ โอ้ หัวหน้าโจ้ไปเขย่าเขย่านะฮะ ไปเขย่าตอออก លើកដាក់រត់បានហើយ
រត់យ៉ាងនេះ
<laughs>
ចាប់ស្អេនោះ
โอ้ เอาอยู่ห่างๆ หน่อย โอ้ ស្រាំង ស្រាំងเดิม
ฮะ
ស្រាំង โอ้ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ